Key Result เนี่ยมีลักษณะสำคัญต่างๆ อย่างแรกเลยครับคือ Key Result จะต้องเป็นผลที่ทำให้ Objective บรรลุ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะเรากำหนด Key Result ขึ้นมาจะ หนึ่ง อย่าง สอง อย่าง สาม อย่าง สี่ อย่าง ห้า อย่างไม่เกิน ห้า อย่างเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ได้ แต่ต้อง make sure ว่ามันจะต้องทำให้ Objective บรรลุ ส่วน Key Result เนี่ยจะต้องไปทำกิจกรรมอะไร มี activity หรือมี task อะไรที่ต้องทำนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ และ Key Result จะต้องมีลักษณะเป็น outcome ที่ระบุค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน ระบุออกมาเป็นตัวเลข มีข้อความที่บอกกรอบเวลาที่ต้องการบรรลุไว้ สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ Key Result มันจะต้องสื่อถึงข้อความหรือวิธีทำได้ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการให้หลังจากการฝึกอบรมมาแล้วเนี่ย ให้พนักงานเนี่ยมี productivity เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเขียน Key Result ว่า productivity หรือว่าผลผลิตของพนักงานเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจะวัดผลผลิตจากเรื่องอะไรนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราจะเขียน Key Result แบบนี้ เราจะก็ก็จะนึกถึงแล้วครับว่า เออ แล้วผลผลิตของพนักงานที่จะเพิ่มขึ้นจากวิธีการที่เราจะวัดเนี่ย มันจะเกิดจากการที่เราจะต้องไปทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นน่ะ เช่น พอเราฝึกอบรมไปแล้ว เราจะต้องไปติดตามประเมินผล เราจะต้องไปทำอะไรต่างๆด้วยนะครับ นั่นคือส่วนที่ตัวของ Key Result เองจะต้องนึกให้ถึง อย่างน้อยมันก็จะนึกถึงกิจกรรมหรือ Activity ต่างๆ ที่เราจะต้องทำนั่นแหละ ที่สำคัญอีกเรื่อง เค อาร์ จะต้องระบุกรอบเวลาไว้ด้วย และย้ำนะครับว่ามันไม่ควรจะเป็นกิจกรรมงานที่ต้องทำ ถ้าจะกำหนดได้ แต่ต้องยอมรับว่ามันก็จะเป็น activity based key result หรือ key result แบบที่เน้นตัวกิจกรรมนะครับ ควรจะกำหนดไว้แต่น้อยนะครับ อาจจะกำหนดไว้แค่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบรรดา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัว key result ทั้งหมดนะครับ หรือใช้ activity based key result สำหรับกิจกรรมงานหรือลักษณะงานใดที่มันไม่สามารถที่จะคิด key result แบบ value based ออกมาได้จริงๆ ตามที่ว่าไปนั่นเองนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง โอเคอาร์ Mentor Podcast รายการ Podcast ที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับ โอเคอาร์ หรือ Objective and Key Result ระบบการบริหารผลงานอย่างต่อเนื่องที่ช่วยตอบโจทย์การเติบโตขององค์กรและบุคลากร ในยุคที่ธุรกิจต้องการการขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วเช่นปัจจุบันครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามใน episode ต่อๆไปของเราครับ